อ้าวดีครับนะวันนี้ก็ จะมา รีวิวเก้าอี้นะครับ นี่ครับ เป็นเก้าอี้บันอลูมิเนียม ขนาดเล็กสุดนะครับนะเป็นสามสิบคูณห้าสิบเซนนะครับ เล็กกระทัดรัดดีนะครับรุ่นนี้ นี่ครับนะที่ชอบความเล็กกระทัดรัดครับ เบากว่าทุกรุ่นนะครับขนาดเล็กสุดนะครับ ก็พอดีมีนานาที่ซื้อไปแล้วก็บอกประกอบไม่เป็นนะครับวันนี้ก็เลยจะมารีวิววิธีประกอบให้ดูนะครับ ซึ่ง ก็จะมีมาให้เป็น กระเป๋าหนึ่งใบนะครับ แล้วก็มีเป็นเบาะรองนั่งมีมี ถาดเหยื่อนะครับ แกะมาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับนะนะแกะมาแล้วดูให้ดีนะครับ ระวังน็อตมันหายนะครับค่อยๆเอาออกมาทีละชิ้นนะครับ นี่ครับพอเปิดมา ค่อยๆค่อยๆนะครับนะนะ เนี่ยพวกน็อตพวกน็อตพวกนี้ครับ ระวังหลุดหายนะครับ อันดับแรกก็ใส่ตัวยึดก่อนนะครับ ตัวล็อกตัวล็อกเก้าอี้นะครับ เนี่ยครับ นี่เป็นขาสี่อันนะครับ มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็ใส่ตัวนี้ก่อนนะครับ นี่ครับ ตัวล็อกเก้าอี้นะครับ นี่ครับ ใส่แล้วก็หมุนน็อตเข้าไปนะครับ อันนี้เวลาเวลาเก็บก็ถอดก็เอามาไว้ตรงนี้นะครับ ไว้สองฝั่งก็ได้ครับ แล้วก็หมุนน็อตเข้าไปนะครับนะ ระวังน็อตร่วงนะครับ มันจะเจอปัญหาใช้ไปแล้วน็อตหายบ่อยนะครับ นี่ครับใส่ไว้สองฝั่งนะครับ ใส่ไว้ล็อกนะครับ นี่ครับก็จะพับไม่ได้แล้วนะครับ ต่อมาก็ใส่ขานะครับ ขาก็นี้เลยนะครับนะอันนี้ขาหน้านะครับตัวนี้ขาหน้าก็กดเข้าไปครับ กดตัวนี้นะครับ กดแล้วก็ดันขาเข้าไปครับ นี่ครับ ใส่ไม่ยากครับ นี่ครับ ใส่ขาสี่ขานะครับ ครับ ใส่ขา นี่ขาหลังนะครับ ขาหลังครับ นี่ครับครบครับสี่ขานะครับ แล้วก็ไปใส่ตัวอันนี้ตัวจับเราครับ ตัวจับเราครับนี่ครับ มันจะมีตัวยึดมาแล้วมีน็อตนะครับ เวลาน้าใส่ใส่เสร็จนะครับ เวลาถอดเก็บก็ไม่ต้องเอาตัวนี้ออกนะครับ นี่ครับ ก็ใส่ไว้นี่นะครับ ก็ใส่เข้าไปครับ นี่ครับแค่นี้ครับ นี่ครับ แล้วก็หมุนตรงนี้ให้แน่นครับ นี่ครับ อันนี้โยกซ้ายขวาได้นะครับ แล้วก็ปรับปรับสูงต่ำด้วยน็อตตัวนี้นะครับ ตัวจับเราครับ เดี๋ยวก็เป็นตัวตัวนี้ก็คือตัวตัวจับตัวจับขาถาดเหยื่อนะครับนะนะก็ใส่เข้าไปครับ นี่ครับ แล้วก็หมุน หมุนน็อตให้แน่น อันนี้ก็เป็นตัวนี้เสาเสาจับถาดนะครับ คลายน็อตออกครับใส่เข้าไปครับ และตัวนี้ครับนะนะตัวนี้เป็นตัวจับกระชังนะครับ อันนี้ก็ใส่ข้างล่างครับ นี่ครับรูกระชังก็เสียบตรงนี้นะครับ ใส่เข้าไปนะครับนี่ครับแค่นี้นะครับ ต่อมาก็เป็น ต่อมาก็เป็นพนักพิงครับนะนะพนักพิงก็จะให้มาอย่างนี้สองอันนะครับนี่ครับ มันจะมีตัวล็อกอยู่นะครับตัวนี้นะครับนี่ครับล็อกล็อกพนักพิงสองอันเข้าด้วยกันครับนี่ครับ แล้วก็ไปจะสวมเนี่ยมันจะอยู่ลักษณะอย่างนี้นะครับ แล้วก็มาใส่ตัวนี้นะครับนี่ครับยางพนักพิงนะครับ ใส่เข้าไปนะครับใส่สีขาวเข้าไปก่อน นี่ครับแล้วก็สีส้มนะครับ นี่ครับ ก็ยังยังครับเดี๋ยวครับต้องใส่ก่อนนะครับนะลืมลืมใส่ก่อนมันจะใส่ง่ายครับอย่าอย่าเพิ่งเสียบตัวนี้นะครับใส่ไปก่อนครับ ลืมครับ ใส่ไปก่อนครับนี่ครับ ใส่แล้วก็ดันขึ้นมานะครับ นี่ครับมันนะมันจะอยู่ลักษณะอย่างนี้นะครับ ใส่ดันขึ้นมานะครับ แล้วก็ใส่ตัวนี้ล็อกเข้าไปนี่ครับ นี่ครับอย่างนี้นะครับ แล้วก็มาใส่กับเก้าอี้นะครับ นี่ครับ ใส่กับพนักพิงข้างหลังนะครับ นี่ครับเรียบร้อยครับนานาเห็นไหมครับ นี่ก็เบาะนั่งนะครับ และตัวนี้ก็เป็น ถาดเหยื่อก็ใส่ตรงนี้ครับ นี่ครับเรียบร้อยครับไม่ยากอ๋ออีกอย่างครับนานะขานะครับ เดี๋ยวให้ดูขานะครับเดี๋ยวสาธิตใส่ขาให้ดู ขาก็ไม่ยากครับนี่ครับขาก็จะห่อมาให้ครับตีน เป็นตีนขาตีน กรงเล็บขานะครับนี่ครับ ก็แค่หมุนน็อตนี้ออกนะครับ หมุนน็อตแล้วก็ใส่ขาเข้าไปแล้วก็หมุนน็อตกลับเข้าไปนะครับ อันนี้ก็ใส่ไม่ยากครับ แค่นี้ครับ นี่ครับอันนี้ก็หมุนน็อตออกมานะครับ ใส่ ตีนตะขาบเข้าไปแล้วก็หมุนน็อตกลับคืนเข้าไปนะครับ สามสี่ สี่ข้างเลยนะครับ ฝั่งนี้นะครับ ตัวนี้นะนะที่ นานาบางท่านน้ำหนักเยอะก็ชอบนะครับเพราะว่ามันพื้นที่มันมันกระทัดรัดดีครับ มันไม่ยาวครับและพนักพิงมันก็ ไม่ไม่ยาวจากตำแหน่งถาดเหยื่อมากครับมันเอ็นได้พิงได้ครับนี่ครับนี่ครับนะนะ เสร็จเรียบร้อยครับ นี่ครับ อย่างนี้นะครับ นี่ครับสำหรับนานาที่ไม่เข้าใจนะครับ ก็ ทักมาถามได้ตลอดนะครับ ที่ซื้อของจากร้านผมไปนะครับ นี่ครับเรียบร้อยนะครับ กรอบไม่ยากครับนะนะอ่ะเสร็จแล้วนะครับ นี่ครับพับเก็บก็จะเหลือแค่นี้ครับ ใส่กระเป๋าครับ มีกระเป๋ามาให้นะครับ นี่ครับ ครบเซตนะครับ นี่ครับกระเป๋าหนึ่งใบถาดเหยื่อ พับแล้วเหลือแค่นี้นะครับนะแล้วก็ใส่กระเป๋าสะดวกสบายนะครับรุ่นนี้นะครับ นะที่สนใจนะครับ ก็ตอนนี้หน้าร้านราคาหน้าร้านก็อยู่ สองพันสี่ร้อย บาทนะครับ ถ้าซื้อออนไลน์ก็มีค่าส่ง สองร้อย บาทนะครับ ทั่วประเทศนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับนะนะ JOE LEW Fishing Shop นะครับ ช่องทางการสั่งซื้อนะครับ หรือเฟซก็สุริยาอินทาหอมนะครับ หรือก็ รับชมคลิป test ต่างๆ แล้วคลิปรีวิวประกอบสินค้านะครับ ที่ช่อง YouTube นะครับ JOE LEW Channel นะครับ ก็ขอบคุณนะนะที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับผม